จะทะยานพุ่งไป ตราบที่หัวใจยังคงเต้นอยู่ในชีวิตของฉันจะไม่มีวันหมดไฟ
หาปีกก่อนนะครับผมเราต้องใส่ปีกค้างคาวนะครับอันนี้จากดันรัติการเคยแนะนำไปครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ก็มาแนะนำเป็นที่ดันไฟต่อนะครับ
Jeremy sat on a blue box, read him some of my new poems.
โอเคคิดว่าเราน่าจะพร้อมแล้วนะครับ
Delilah snapped the shutter on her new camera.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทั้ง5ท่านนะครับผมสวัสดี
We were frozen,
ที่แวะเข้ามาชมขอบคุณมากมายนะครับผม
old statues taking time
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ
for sweeter things in life.
นานๆ เจอกันสักทีหนึ่ง วันนี้ก็เจอกันไวหน่อยนะครับผม
Not sure we've ever had
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับเลยไม่ได้
kind of time again.
stream พอดี ถ้าว่างเราก็จะ stream บ่อยๆนะครับ
Looking back, flipping pages, waiting for the sun to come up. Thinking back, it's been ages, didn't know
อันนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้กันแล้วนะครับผมเบื้องต้นว่าเราทำปีกรัติการมายังไงแล้วก็มาถึงตรงนี้เราลงเพื่อเอาอะไรนะครับนี่ครับ
Sing a song to buzzing bees.
แลกปีกและ ศิลานะครับ เอาไข่นี้ไปแลกปีกนะครับ หรือจะเอาเป็น เกราะก็ได้นะครับผม
Hop on our bikes, head down to the store
อันนี้มันใช้ 1,000 เหรียญนะครับต่อหนึ่งใบนะครับไข่ตัวนี้
to buy candy.
ศิลาปีก
Let it melt there on our
เพลิงกันนะครับผมใช้2ใบนะครับเพื่อทำปีกอันนี้นะครับ เพื่อลงเกราะ
laugh till we felt it in our
ไปลงเกราะทรายหรือเกราะดินอีกทีนะครับ
Not sure we've ever had that kind of time again.
นี่ครับของ ทำก็ตามนี้เลย หรือจะแลกเกราะตรงนี้เกราะตัวนี้ก็มีนะครับแลกเกราะนะครับเกราะมีเยอะแยะทุกอาชีพนะครับมีครบทุกอาชีพเลย
Looking back, flipping pages, waiting for the sun to come up.
อันนี้ ก็เก็บกัน 10,000 เหรียญนะครับลงกันตาแฉะไปเลยนะครับผม เราก็เค ยครบมาแล้วนะครับ
Thinking back, it's been ages, didn't know what we would give up.
เรา แลกไปแล้ว อ่ะ มัวแต่ฝอยเมื่อไหร่จะลง <laughs> มัวแต่ฝอยนะเมื่อไหร่จะลงโอเค
Was it a dream I
อันนี้เราก็เริ่มทำภารกิจนะครับผม ระดับเทพเท่านั้นนะครับผม ตรงนี้มันก็สุ่มเหรียญได้เยอะอยู่นะครับ
Remember me
มีโอกาส อันที่หนึ่งนี่คือ50ชิ้น นี่ 100% นะครับ
just as I was.
คือ50เหรียญได้แน่ๆไม่ว่าจะแตกเฟสแตกอะไรยังไง เราก็ได้แน่ๆนะครับ50แล้วก็ข้อที่2ครับเหรียญเพลิงกัน150ชิ้นคือโอกาส 10% นะครับ450ชิ้นอีก 1% แล้วก็เหรียญ 1,350 ชิ้น 0.1% นะครับผมตรงนี้ เราก็มาดูกันนะครับว่าเราลงรอบแรกจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ถ้าคนซีเรียสหน่อยก็ขอก็จะห้ามนะครับผม เขาห้ามนี้นะครับห้าม แตกเฟสนะครับผมตัวนี้แตกเฟสมาโอกาสสุ่มรางวัลนะครับ
Remember me
มันจะบอกว่าได้รางวัล4เท่า ได้รางวัล7เท่านะครับ
just as I was.
อันแรกมันก็ห้ามเป็นอมตะนะครับผมอันนี้อมตะก็คือ skill ชุบของพระนะครับตายมาแล้วเกิด ตายมาแล้วก็ตายซ้ำอีกแล้วมันจะเกิดอัตโนมัติคือนับเป็นอมตะนะครับผม และนี้ห้ามตรงนี้ถ้าคนซีเรียสเขาก็จะเก็บ เฟสเอาไว้นะ แต่เรา ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ยังไงมันก็สุ่มนะครับเราคิดอย่างนั้น เราก็คิดว่ามันสุ่มไปแหละ ถ้ามันได้ก็ได้อย่างนั้นแค่นั้นเอง โอ้โหบอทเกือบชุด2แล้วครับมัวแต่โม้เนาะ <laughs> มัวแต่ถอยอยู่ไม่ยอมตีสักที ตรงนี้ เราก็ต้องเอาตัวพระมาอยู่จุดที่ พอประมาณนะครับมาอยู่จุด safe นะครับผมขอพระมายืนตรงนี้นะครับ เผื่อเราพลาดตายขึ้นมานะครับพระจะได้ชุบได้นะ ถ้าเราอยู่ไกลเราก็ชุบไม่ได้นะครับ แล้วใส่จิตอะไรมาเนี่ย อ๋อใส่เดจามาเราขออนุญาตถอดนะครับ ขอใช้เป็นจิตเบสแล้วกันจิตเดจาแรงจริงนะครับผมแต่ เลือดไม่ค่อยมีนะครับผม ต้องแลกกับการได้เลือดนะครับเราใส่จิตเบสเราเน้นเอาเลือดไปก่อนเราลงชัวร์นะครับ อันนี้ต้องหลบดีๆนะครับผม skill มันแรงอยู่ตัวนี้ ผมชอบตาย skill นี้นะครับ เอ้าลืมเอาของมาก็ไม่ครบนะครับผมลืมเอา นั่นนี่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถึงต้องมีพระนะครับถึงบอกว่าเอาพระมาไว้จุด safe นะครับกดมหาพรได้เลยนะครับ พระควรมีมหาพรนะครับผมชุบหมู่นะครับ
Hair up high, big heels and a little black dress. Looking pretty good, I guess, but I confess, just a little bit of a hot mess. 3 drinks in, I'm a thinking this time I win.
Then my phone rings, here we go again.
ตายกับตัวไหนเมื่อกี้
And we both know how this one
โอเคเราเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับผม
Time I pull
เราก็เดินขึ้นข้างบนเลยนะครับ
you pull me closer.
ผมจะพยายามบอกจุดพระตามที่พี่ๆเขาเคยบอกมานะครับผมเราก็ตามมาฝึกงานกันพักใหญ่ๆนะครับเอาพระมายืนตรงนี้นะครับเราก็เอาพระมาไว้ที่ปลอดภัยก่อนนะครับ
Standing at your front door. I don't wanna drink about you, baby, anymore. Wanna hit it hard, close down the bars, have a real good, feel good time. Don't wanna think about us when I feel that buzz.
โอเค เคลียร์นะครับ
And besides, it's such a waste of wine.
เราก็จัดตรงนี้ต่อนะครับ
Close down the bars, have a real good. That's for sure. I don't wanna drink about you, baby, anymore.
โอเคครับ ของที่มีนะครับผมก็เป็นผ้าคลุมจักรนะครับอันนี้ก็ดูฟิลก็ไก่กามากนะครับผม ส่วนหมวกก็อสูรแมกมานะครับจริงๆควรจะใส่เป็นหมวกหลบหรือหมวกลด cooldown ก็ได้นะครับลด cooldown skill เป็นหมวกสุลต่านหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เรื่องหมวก รองเท้านักซิ่งนะครับบวกแค่2เอง หน้ากากตัวนี้ยืมของน้องมาอันนี้คือดีที่สุดในตัวที่มีนะครับผมคือชิ้นนี้ยืมของน้องชายในกิวมา อันนี้สร้อยก็ทำเองนะครับผม ไปซื้อสร้อยนำโชคมาแล้วก็มา fill เองนะครับ fill ล็อก fill อะไร ส่วนอาวุธก็ปลอกนะครับผมปลอกมรกต บวกแค่6บวกคลั่งนะครับผม ดีมอนเรามีคนแนะนำว่าให้ใช้บวกคลั่งนะครับผม เก่งกับมอน นี่ส่วนสัตว์คีนะครับ เบบี้บาฮามุตนะครับผมร่าง3นะครับผม ไม่มีตังพอที่จะทำร่าง4นะครับผม ก็เลยใช้ร่าง3นะ แค่นี้เองครับผมของไม่มีอะไรมากมายอันนี้คือเกราะทรายนะครับผมอันนี้คือชิ้นที่หาได้จากในเกมนะครับ อันนี้ขยันลงหน่อยมีปาร์ตี้มีอะไรได้ชิ้นนี้มาก็ work นะครับ ประมาณนี้นะครับของคร่าวๆนะครับ เอามาถึงตรงนี้เราอย่าเพิ่งเข้าตีบอสนะครับดูพระไปก่อนนะครับให้พระเดินไปที่ปลอดภัยก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับที่ปลอดภัยของพระ
Can take the back roads, no one else around. Hit my arm when I go
จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ให้พระมายืนตรงนี้นะครับ เพราะเวลาโดน skill อุกกาบาตนะครับวันสิ้นโลกตรงนี้พื้นที่แถวๆนี้มันจะไม่ตกนะครับ ที่ผมพาไปยืนเมื่อกี้จะไม่มีตกนะครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ใครเล่นพระมันลงกับเพื่อนก็ จุด save พระตามที่บอกเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมว่าอาชีพอื่นลงได้ไหมนะครับลงดันจริงๆก็ลงได้นะครับมีวิมีอะไรก็ลงได้อยู่ แต่ผมถนัดเล่นแอดมากกว่านะครับกับวิ เหลือกี่ตัวเหลืออีก ไม่เยอะแล้วนะครับคิดว่าเหลือนะน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วไหมผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้เราทิ้งพระไว้สักไกลเลย นี่เราก็อยู่กันที่เกราะไฟนะครับผมเกราะไฟหรือดันกุลานะครับไม่ว่าจะเรียก
And my
อันไหนความหมายคืออย่างเดียวกันนะครับบางคนก็เรียกดันกุลานะครับผม
were made for while you unfolded
นี่เกราะไฟนะครับเรา
the little you that would fight.
นี้เรามาลง คนเดียวนะครับ โดยเอาพระมาเป็นซับนะครับ
And your breath all over again every time we touch.
สรุปเหรียญแล้วนะครับผมได้ประมาณ 600นะครับผมรอบนี้รอบแรกนะครับ
And look out the window at the clouds.
เดี๋ยวครับผมสรุปเหรียญให้ ดูนะครับผม ว่าแต่ละคนได้เท่าไหร่
They're still moving now.
50
The world is still turning round,
บวก 150
and there's no need to rush.
บวก 150นะครับผมเป็น200เหรียญนะครับส่วนอีก ตัวหนึ่งก็ได้ 50 150แล้วก็ 450นะครับผม
Your breath on me is like being kissed by the sun, so sweet.
ก็ถือว่าได้ เยอะอยู่นะครับ พอประมาณนะ
There's no place.
วันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอาจจะรวดเร็วไม่ทันใจหรืออาจจะเร็วไปหน่อยใครฟังไม่ทันหรืออะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมไปตอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทางเพจหนุ่มเหลือน้อยเล่นเกมนะครับผมขอบคุณมากมายเลยที่เข้ามาชมมากดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณมากมายเดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปมีสาระบ้างไร้สาระบ้างส่วนทางเพจก็จะมีไลฟ์เรื่อยๆนะครับเป็นบางวันเราจะพยายามหาข้อมูลบ้างอะไรบ้างเรา ไม่เน้นข้อมูลเยอะจนเกินไปนะครับผมเราเน้นแค่สนุกกับการเล่นเกมก็พอวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับผม